จำความแค้นที่คิมทำกับกูได้
What?
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากันหรือว่าสุดท้ายแล้ว
มึงทำอะไรกูวะมึงจำได้ไหม ฮะ
คิมเจ็บแล้วโดนอีกรอบหนึ่งตายนะ
<laughs>
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวแนะนำตัว
ไม่เห็น
ไม่เห็น
นั่นเสียงใครครับ
ฉันอยู่ข้างหลังแก
ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่หลังมึงเนี่ย
ตรงนั้นแหละ
<laughs>
เนี่ยเหรอ
ซ้ายตรงนี้
ทำไมผมได้ยินเสียงที่สองแต่เห็นแค่คุณ ฮะ คุณชื่ออะไรนะ
เออพี่แจ็คครับพี่แจ็คครับ
โอ้ยเฮ้ยแจ็คเหรอ ผมผมโจนะ
เออเออเออ
อุ้ยอุ้ยเห็นแล้ว
ผม
ใครนี่ คุณคุณคือใครครับ คุณคือใคร
อืมสวัสดีครับผมเป็นพนักงานใหม่เอเอเอเนี่ยเนี่ยพ่อผมเนี่ยเนี่ยพ่อผม
อ๋อ
โอ้นี่พ่อคุณเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับเนี่ยพ่อผม
พ่อคุณนี่ถือถือไม้อะไรสักอย่าง
เทพอ๋อ
ไม้กอล์ฟหรือเปล่า
เทพบุตรขุดเหมืองโอ้ตอนนี้เราอยู่ที่
ไปกัน
hazard level สี่นะ
อันตรายมาก เจ็ดสิบสาม บาท หุ้ย
เฮ้ย
<laughs> อะไรวะน่ะ
อะไรวะกูว่าอะไรกูเห็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ กูก็ยืนจ้องมันอยู่
กูว่า
เชี่ย
แล้วเจก็ตกลงไปอ่ะ
ฮึ ฮึ ฮึ
ฮะ
ฮึเสียงอย่างนี้อีกแล้ว
เสียงอะไรวะ
อ่ะ
<laughs>
ไปด้วยกันเหรอ
หุ้ย ไอ้แซ่
<laughs> เอาทางตัน
ปิดไว้แล้วก็ดีนะ
ลา เฮ้ยเจอของละ
อะไรอะไร
<laughs> ไม่รู้มันเหมือนตัวกิ้งก่า
อยู่ไหนอะ
เอ
เออ เหมือนตัวกิ้งก่า
อยู่ไหนอะ
ปิดไว้เลย ข้างล่างสำรวจยัง
ยังยัง
สำรวจแล้วได้ของมาชิ้นหนึ่ง
ได้ของชิ้นหนึ่งเหรอ เออยังไม่ได้สักว่ามีของกี่ชิ้น
เจ๊กลับไปดูไหม
เดี๋ยวกลับไปดูให้ อย่าลืมเปิดวอกกี้ทอกกี้ไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกมา
โอเค
ของละ
มันไปไม่ได้ เฮ้ย ฮัลโหลเจ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้
เฮ้ย มันไปไม่ได้จริงๆนะ โดนดัก โดนแคมป์ เอามอนพวกนี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้น้ำท่วมหนักเลยครับ
มอนพวกนี้ มอนพวกนี้มันไอ้นี่ได้ด้วยอ่ะ เปิดประตูเองได้ด้วย
ได้ของมาครบแล้วนะ ฮัลโหลได้ของครบแล้วนะ
เอาออก เอาออกไปข้างนอกเลย ว่าไงเจ
ฮัลโหลคิมฮัลโหล
ว่าไง
น้ำท่วมไปต่อยังไงอ่ะ
อ่า ลัดรอเอา กลับเลยเนาะ เจกำลังกลับนะ
ยิมชิบหายแล้วน้ำท่วมขึ้นเรื่อยๆเลย
เอาแล้วจะกลับไงอ่ะเจ
เอ่อน้ำสามารถดำน้ำได้แต่ว่าดู stamina ข้างบนด้วยนะ
อ๋อ สามารถดำน้ำได้
ลองเดินอ้อมข้างเหรอ หาย
คิมไหม
เหลือ เหลือเหลือเหลือนี่อยู่ชิ้นหนึ่งนะ
อ๋ออยู่นี่
เหลือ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 เครื่องใหญ่อ่ะ
เหลือเครื่อง บอสไปเอาได้ไหม
มั่นใจเหรอมันไม่มันไม่มีมันไม่มีไปไปเถอะ
ท่วมสูงแล้วอ่ะ มันไม่มีที่ยืนแล้วอ่ะต้องไปแล้วสำรวจก่อนเลยนะเดี๋ยวไปสแกนดูก่อน
โอเค โอเค
เฮ้ย
บอสเห็นตัวอะไร What? บอสเห็นตัวอะไร
ไอ้ไอ้ตั๊กแตนอะ
อ๋อ ตั๊กแตนมัน เราต้องไม่ถือของ ถ้าตั๊กแตนเราต้องไม่ถือของ
อะไรนะคิม
ไม่ถืออะไรเลยเหรอ
บอสเจอมอน
เจอมอนเหรอ
เอ่อ ตั๊กแตน ตั๊กแตนไม่เป็นภัย ไม่เป็นภัย
เข้าเข้าไปก่อนเดี๋ยว
โอเคโอเค มีของทั้งหมดเก้าชิ้นนะ
แมงมุม ไม่ใช่ตั๊กแตน แมงมุม
ตั๊กแตนเดินมาหน้ากูแท้ๆเลยอ่ะ
โอเครับทราบรับทราบ
แมงมุม
มีทั้งสองตัวเลย
เออ มีทั้งสองตัว มีทั้งสองตัว บอสบอก บอสอย่าถือของซิ เออ โอเค บอส บอสอย่าถือของ อย่าถือของ เอ้า น้อง ขอได้ไหมอ่ะ
ขออะไรอ่ะ
<laughs> กุญแจ อุ้ย น้องทิ้งกุญแจด้วย อย่า อย่า อย่าไปหยิบ ยี่ปี ยี่ปี ป่ะป่ะป่ะ บอสไปเลย เดินถือไป เดี๋ยวดูให้ บอส บอส วาง วาง เออ วิ่ง วิ่ง วิ่ง
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
คิมอ่ะ
อยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่างครับคิมอยู่ข้างใน
ฮัลโหลคิมฮัลโหล
ฮัลโหล
อุ้ย
เราอยู่ไม่ได้แล้วเราอยู่ไม่ได้แล้ว
อะไร ทำไมอ่ะ
คิมโดนลากไปฆ่าแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้มันเร็วมาก
ตั้งร้อยยี่สิบเอ็ดละ
ตอนตอนเดินไปตอนเดินไปกูหันไปเห็นไฟฉายตกอยู่บนพื้น
ก็ว่าทำไมคิมยืนนิ่ง
แล้วแบบจะตามหาศพคิมไงจะลากศพกลับมาแม่ง คิมแม่งวิ่งไล่กู
เออสวัสดีครับน้องๆอ่าโดนน้องยิปปี้ค่ะ อยู่ดีๆน้องตั๊กแตนก็ขยายร่างใหญ่ขึ้นแล้วก็สวบหัวกู
ทำไมวิ่งมางั้นนะ
จำความแค้นที่คิมทำกับกูได้
What?
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากันหรือว่าสุดท้ายแล้ว
มึงทำอะไรกูวะมึงจำได้ไหม ฮะ
<laughs>
คิมเจ็บแล้วโดนอีกรอบหนึ่งตายนะ เอา เก็บพั่วครับเก็บพั่วเก็บพั่วโหลด ยิงลดราคาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แล้ว
เก็บครับเก็บ
เอาดิ
เฮ้ยอย่าตีกันตายนะเว้ย เฮ้ยบอสไม่ปลื้มนะบอสไม่ปลื้มนะ <laughs> ไอ้เหี้ย
เอออืมเอออืม อืมอืม โอ้
เท่าไหร่เอ่ย ร้อยสี่แบบครบละ
เฮ้ยยืนนิ่งเลยนะนายเฮ้ย อุ้ย